ตอนนี้ลุงพล
ก็ยินดีต้อนรับกันเลยครับนะทางคณะ
นะคะมากราบนมัสการหลวง
ของ ทนายตั้ม
รูปหล่อหลวงพ่อคูณที่วัดบุไผ่นะคะที่วังน้ำเขียวค่ะ
เชิญกัน เชิญนะครับนะผมยินดีต้อนรับนะครับนะ
ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนก็รับดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะ
นะคะ เรายูทูบเบอร์ก็ตามติดประชิด
ขึ้นไปกราบหลวงพ่อ ก็
นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อคูณที่ใหญ่
ยินดีต้อนรับด้วยนะครับนะทางคณะลุงพลป้าแตนนะครับนะ
ที่สุดในโลกอยู่นี่ค่ะอยู่ที่ วัดบุไผ่ตำบลไทยสามัคคี
ก็คงจะได้ทราบกันดีนะครับว่า
อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
ลุงพลป้าแตนนะครับนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
สร้าง
นี่ค่ะ
ละก่อนสังขาร
มาดู
ก็ รับดอกไม้ธูปเทียนเลยนะครับรับคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุด
บนนะคะ อ๋อดอกเบญจมาศ
ขอโมทนาบุญร่วมกันนะครับนะ ทาง คณะ ของทนายตั้ม
ดอกไม้นะคะ
นะ แล้วก็ลุงพล เชิญนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปกราบหลวงพ่อข้างบนกัน
ไปเอาดอกไม้ลูกไปเอาดอกไม้ ไปเอาดอกไม้ลูกไปเอาดอกไม้ไป
เดี๋ยวลงมาข้างในนะครับนะปิด
นะเอาดอกไม้
เดี๋ยวก็ปิดทองหัวใจหลวงพ่อคูณอยู่ข้างในเนี่ย นะ
นะคะป้าแตนก็กำลัง
เชิญคนละชุดเลยนะครับนะ
ซื้อธูปเทียนบูชาจะขึ้นไปกราบสักการะรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะคะ
เดี๋ยวลงจากนี้เราก็ไปได้นะครับนะ
นี่ คนโอ
ไปชม
นี่ค่ะลุงพลเนี่ยลูกชายสุดหล่อของลุงพลนะคะ
เดี๋ยวน้องพลนะครับนะ อาจารย์นะครับนะทุกคนเลยนะครับได้รับดอกไม้ธูปเทียนคนละหนึ่งชุดนะครับได้ขึ้นไปกราบหลวงพ่อข้างบนนั่นแหละ
นี่ป้าแตน ได้ดอกไม้แล้ว ป้าแตนได้ดอกไม้แล้วนี่ค่ะเดี๋ยวลูกป้าแตนจะขึ้นไป ค่ะป้าแตนเดี๋ยวป้าแตนจะขึ้นไปกราบพระนะคะ
สาธุด้วยนะครับนะ บารมีหลวงพ่อนะครับมือนะ
อ๋อ ถ่ายรูปก็จะมี FC มาขอถ่ายรูปนะคะ FC ถ่ายรูปป้าแตน ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนั่นเลยนะครับนะเพราะรองเท้าไม่ต้องถอดได้เดินขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นไป
เพื่อไปกราบองค์หลวงพ่อคูณนะครับนะ
ลุงพลยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะลุงพล ถ่ายรูปกับ FC อยู่
เนี่ย
ลุงพลถ่ายรูปกับ FC อยู่นี่ค่ะบรรยากาศที
ปรางนี้เขาเรียกว่าปรางเทพประทานพรนะครับนะเป็นปรางแทนองค์หลวงพ่อคูณ
่ วังน้ำเขียว วังน้ำเขียวแตกค่ะวันนี้วังน้ำเขียวแตกนะคะ
นะ เพราะหลวงพ่อท่านบอกเลยนะว่าเป็นประทานพรองค์นี้
วังน้ำเขียวแตก ค่ะลุงพลก็ยังถ่ายกับ FC อยู่นะคะ ยังถ่ายอยู่กับ FC อยู่ค่ะ
เป็นกระบองหนังสือพิมพ์จำลองขึ้นนะ ถ่ายให้หลวงพ่อเคาะหัวได้นะ
ลุงพลก็จะมีอุปนิสัยนอบน้อมนะคะอุปนิสัยนอบน้อมก็จะสวัสดีกับ FC ทุกคนค่ะ ลุงพลนิสัยดีใจดีมาก นะคะ สัมภาษณ์นะคะลุงพลเป็นยังไง
หล่อเหลือเกิน
หล่อเหลือเกินหล่อมากไหม
เป็นดาราจริง
ใช่ไหมเป็นดาราหล่อใช่ไหมหล่อได้ค่ะแล้วใจดีด้วยเนาะ จะสวัสดีทุกคนเลย ค่ะอันนี้นะคะสอบถาม
ไปสู้ๆเนาะ
จ้าฝากช่องสุคันธา Channel ด้วยนะคะ สุคันธา Channel ค่ะฟังน้องไว้ข่าวคุณค่ะ ป้าแตนบนขึ้นไปแล้วค่ะป้าแตน นี่ค่ะก็จะเห็นบรรยากาศนะคะลุงพลไปไหนก็เนี่ยค่ะ ลายล้อมค่ะ วันนี้วังน้ำเขียวแตกค่ะวังน้ำเขียวแตก